สวัสดีครับผม <laughs> เจอกันอีกแล้ว EP นี้ EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ไปดูเอาในคลิป หลาย EP แล้วนะออกมา ทำมาเกือบปีแล้วนะครับผม อันดับแรกคือสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมสวัสดีปีใหม่ FC ทุกคนนะครับ ปีนี้ขอให้เราเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกๆคนนะครับผมเราจะโตไปด้วยกันนะครับโอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ballloon Family
ลงยังหมา
โอเค EP นี้นะครับเราจะมาว่าด้วยเรื่องของแอปพลิเคชันของ indriver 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 ออกเสียงไงช่างแม่ง
What the fuck?
เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำงานของมัน เรียนรู้วิธีการเรียก เรียนรู้วิธีการรับงานแอปนี้เขาเรียกว่า แอปนี้ต้องใช้ความเร็วครับ ความเร็ว ความเร็วล้วนๆแล้วก็แอปนี้ผมคิดว่าที่จะได้เปรียบนะ น่าจะเรื่องของรถด้วยนะครับ รถใครใหญ่รถใครดีน่าจะได้เปรียบกับแอปพลิเคชันนี้นะ ถ้าลูกค้าแบบว่าลูกค้าคนไหนเรื่องเยอะอยากได้รถสเปคใหญ่ๆอะไรประมาณเนี้ยไอ้รถที่คันใหญ่ๆเนี่ยจะได้เปรียบ แต่ก็มีลูกค้าจำพวกที่แบบว่าไม่เน้นรถครับเน้นความเร็วครับผม พอเขากดเรียกปุ๊บเรากดรับปั๊บเขาเห็นเราคันแรกเขารับแล้ว อ่ะเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการทำงานมันจะทำยังไงเราไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาไปด้วยกันครับผมเริ่มจากเข้าหน้าหลักละก่อนนะครับไปดูแอปมันก่อนเนี่ย indriver นะครับพิมพ์เข้าไปใน Play Store แล้วก็พิมพ์ indriver นะครับนี่หน้าตาจะแบบนี้ ตัวดีสีดำพื้นหลังตัวดีสีเขียวเสร็จแล้วก็กดเปิดดูนะครับนี่เปิดเข้าไปดูซิว่ามันมีอะไรอันนี้คลิปที่แล้วผมสอนวิธีการสมัครไปแล้วนะ คลิปนี้มาดูวิธีการทำงานหน้าตารูปแบบมันจะเป็นแบบนี้นี่ครับผมคลิกเข้าไปดูคลิกเข้าไปเล่นๆดูครับอันนี้ผมจะสลับเป็นผู้โดยสารก่อนนะครับเรียนรู้จากการเป็นผู้โดยสารก่อนเลยว่าเขาเรียกรถกันอย่างไรนี่หน้าตานี่จะมีรถเล็กรถใหญ่รถ6ล้อได้รถ6ที่นั่ง อันนี้เรารถธรรมดา4ที่นั่งธรรมดาครับผม เดี๋ยว ปักหมุดไปเลยจุดหมายปลายทางไปเซ็นทรัลแล้วกัน เซ็นทรัลพัทยานี่ครับ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่คำขอโดยสารครับ สีเขียวๆนะครับนั่นแหละ แอปพลิเคชันมันจะขึ้นราคากลางมาก่อน62 บาท แต่อยู่ที่เราว่าเราจะลดลงหรือว่าเราจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากให้คนมารับเรา เยอะๆอยากจะเลือกรถได้หลายๆคันเราก็อัพ สูงหน่อย แต่ถ้าเราให้ราคาต่ำเกินไปบางคนก็จะไม่รับเรานะจะไม่มีรถมาหาเราเลย ดูของผมเป็นตัวอย่างนะเนี่ยผมให้ราคา50 บาทเนี่ย ราคามอเตอร์ไซค์เนี่ย <laughs> ดูซิจะมีคนมารับผมหรือเปล่า นี่เรารถ เล็กรถเล็ก แล้วกด คำขอโดยสารนะครับคลิกเลือกรถแล้วกดคำขอโดยสาร กดเพิ่มเป็น53 บาทครับ ขั้นต่ำต้อง53 บาท นี่ผมกดไปละเพิ่มเป็น53 บาทดูซิจะมีคนมารับเราไหม นี่มันจะเด้งขึ้นยังไงครับ คือมันกำลังจะหารถให้เราอ่ะไม่เอาต้องบวกไป10 บาทยังไม่มี แต่ตอนนี้เป็น73 บาทแล้วนะครับ73 บาทยังไม่มีคนมารับเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวบวกเพิ่มอีก10 บาทแล้วกัน เป็น83 บาทละคันนี้ มีไหม มาละ2คันโตโยต้าแคมรี่เสนอมา100 อินโนวาเสนอมาอีก100โอเคอันนี้คือวิธีการใช้งานนะครับให้คร่าวๆไปก่อนผมกดปฏิเสธไปหมดแล้ว <laughs> กดยกเลิกนะครับขอโทษ คนที่ติดงานด้วยนะครับขอประทานอภัย คราวนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็น สลับเป็นคนขับนะครับเปิด on เลยคนขับ on สีเขียวนะครับออฟไลน์สีแดงนะครับผม นี่ ออนไลน์ออฟไลน์ลองเปิดดู นี่ มันแล้วกดไปกดมามันแล้ว แล้วก็จะมีการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับอันนี้คือจะมีลูกค้าเขามา book ไว้ ล่วงหน้าหรือว่าจะมา book และให้เราเสนอราคา ก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือปิด อันนี้คือเปิดอันนี้เห็นไหมเนี่ยเขาเสนอราคาตั้งแต่11 กุมภาพันธ์ผู้โดยสาร2คนเสนอราคาไว้ที่ 1,500 ถ้าเรากดยอมรับเราก็กดเข้าไปเลยยอมรับ <coughs> อันนี้ก็คือเปิดให้ดูนะครับผม อยู่ประมาณนี้ครับ
A few moments later.
<laughs> เปิดบิลของโบ๊ทแล้วครับ ได้งานโบ๊ทมาแล้วประมาณ 3-4 รอบ แต่งาน indriver มันยังไม่มาเลย แปลกเลยเพราะว่าเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยพอเวลาถ่ายคลิปที่ไรเนี่ย พอเวลาถ่ายคลิปเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห งานไม่ค่อยมาหรอกเมื่อวานนี้ดังดีอย่างเลย indriver แต่พอวันนี้จะถ่ายคลิปปุ๊บมันเงียบใส่เราซะงั้น แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ต้องมีมาครับผมเดี๋ยวมีมาเราจะถ่ายให้แค่งานเดียวก็น่าจะพอแล้วเนาะ สาธิตวิธีการประมาณสักหนึ่งงานพอครับผม แล้วผมก็จะได้วิ่งงานของผมได้สบายใจ ทำคลิปให้เพื่อนๆ FC ได้ดูแล้วก็จะวิ่งงานอย่างสบายใจครับผม โอเค ไปหางาน indriver กันต่อ โอเคครับผม ยาวไปวันนี้ ต้องมีสัก1,000-2,000นะวันเนี้ย
2 hours later.
นี่ ตอนนี้งานเด้งเข้ามาแล้วครับ163 บาทผมกดรับก่อนนะ ไปเซ็นทรัลนะครับเรียบร้อยลูกค้ายอมรับผมนะ ไปเลยกดนำทางไปเลยครับผม ลูกค้าอยู่ โรงแรมลาวินทา ลูกค้าจะไปเซ็นทรัลเฟสติวัลต้องเร็วนะครับผม เห็นไหมเมื่อกี้เด้งมาผมให้ดูแป๊บเดียวแล้วก็ ผมกดรับเลย แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าจะไม่มีคนกดรับด้วยนะครับ แต่ผมต้องเข้าเมืองไงผมออกอยู่นอกเมืองผมต้องเข้าเมืองพอดี พอถึงแล้วกด ถึงแล้ว นี่แล้วมันก็จะขึ้นตัว B นี่คือ จุด ที่เราจะไปส่งนะครับ คือเซ็นทรัลเฟสติวัล ถึงแล้วเราก็ไปเลยขับตามแมประบบ มันก็ทำงานคล้ายๆกันนะครับผม นี่ ถึงเซ็นทรัลเสร็จปุ๊บ กด สิ้นสุดเลยนะครับพอถึงส่งเสร็จแล้วกดสิ้นสุดการโดยสาร196 บาทลูกค้าให้มา200กดใช่ ทำตามเลยครับเอาไป5 ดาวครับผม ต่อไป งานที่2เด้งมาอีกแล้วครับผม95 บาทหนองใหญ่ ไป สุขุมวิทพัทยา 50/1 ครับผม นี่ครับดูดีๆนะครับเห็นไหม A คือจุดรับ B คือจุดส่งนะครับผมเราดูจุด A จุด B จุดรับ จุด A ระยะทางห่างเรากี่กิโลจุด B ระยะทางห่างเรากี่กิโล แล้วเราก็ประมวลผลแล้วรีบกดรับนี่ผมกดรับแล้วนะ ลูกค้าเนี่ยลูกค้าเรียกผมด้วยลูกค้ารับผมด้วย นะครับ แต่คือมันไม่มีคนที่มากดแย่งรถให้ดูอ่ะผมจะได้อธิบายถูก เรียบร้อยพอส่งเสร็จปุ๊บกดเรียบร้อยสิ้นสุดการเดินทางครับ ลูกค้าจ่ายมา100 บาทครับผม เอาไป5ดาวประมาณนี้ครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการทำงานของแอปพลิเคชันของ indriver ครับผม ไม่ยากเกินไปครับไม่ยากเกินไปแล้วก็ ไม่ง่ายเกินไป สำหรับมือใหม่ที่คอยลองหัดวิ่งดูของแอปพลิเคชันนี้นะครับมันก็เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของเรา เพื่อบางทีมันก็มีลูกค้าที่เสนอราคาให้เราดีบางทีก็มี ลูกค้าที่ราคาไม่ดีเราก็ดูเอานะครับว่าราคาดีเราก็รับราคาไม่ดีเราก็ไม่ต้องรับแค่นั้นครับผม แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งครับผม เพื่อนๆจำไว้เลย A คือจุดรับ B คือจุดส่งนะครับ ดู A ปุ๊บว่าจุดรับกี่กิโลดู B จุดส่งกี่กิโลดูราคาแล้วก็ประมวลรีบประมวลผมในหัวสมองเลยถ้าดูไว้ปุ๊บราคาได้ปุ๊บกดปั๊บเลยครับผม ยิ่งถ้ารถเราเล็กๆนะเราต้องรีบกดก่อนเลยความไวก่อนเลย เด้งขึ้นมามองปุ๊บกดรับปั๊บเลย ถ้ากดปุ๊บเอ้ยไม่ใช่เว้ยประมวลผิดปุ๊บก็ cancel ไปแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเสียหาย <laughs> ถ้าราคาดีอ่ะมันคนจะรับเยอะครับผมแล้วก็ คือ partner เขาจะแย่งกันกด บางทีก็ไม่ถึงเรา แต่ถ้าราคาขี้เหร่ขี้เหร่ไม่มีใครกดเนี่ยเรากดยังไงเราก็ได้ครับ <laughs> แต่ถ้าเวลาช่วงต้องการรถเยอะๆก็ กดยังไงก็ได้เหมือนกันเพราะ รถไม่ว่างเหลือเราอยู่คันเดียว <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับที่คอย support ตั้งแต่ปีที่แล้วยันมาถึงปีนี้ปีนี้ปีใหม่แล้วเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับพร้อมสำหรับใครที่เพิ่งดู EP นี้เพิ่งดูคลิปนี้มึงอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยถึงเราจะปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เราก็สอนด้วยความจริงใจครับผม ไม่อย่าเรียกว่าสอนเลยเราเรียกว่าแนะนำดีกว่า แนะนำมือใหม่ด้วยความจริงใจ ผมแนะนำที่ผมแนะนำทุกอย่างคือประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะ <laughs> สำหรับคนที่แบบว่าประสบการณ์เยอะกว่าผมก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ว่าเฮ้ยวิธีของมึงแม่งไม่ได้กระจอกอะไรประมาณเนี้ยดูวิธีกูนี่ ต้องเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันครับผม สำหรับปีนี้เราต้องไปให้ถึง1,000 sub ให้ได้ <laughs> ยังไม่ถึง1,000เลย ใกล้แล้วเอาเนี่ย ตอนนี้เดือนมกรากุมภาภายในมีนาเนี่ย ต้องให้ถึง 1,000 sub นะครับผมช่วยๆกันกด subscribe ให้เราเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของเรา ปีนี้มีแผนอยู่ในสมอง ว่าจะอยากจะไลฟ์สดเพื่อมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน กับเพื่อนๆที่วิ่งอยู่ครับผมอยากจะไลฟ์สดแล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าเพื่อนวิ่งเป็นยังไงบ้างยังไงหรืออาจจะหาพวก มืออาชีพมาไลฟ์สดกับผมสักคนหนึ่งครับผม แต่มันก็เป็นโครงการนะครับเป็นโครงการเฉยๆ รอดูว่าเราจะทำได้หรือเปล่าแต่อย่างน้อยคือต้องให้ ยอดมาถึง 1,000 Subscribe ก่อนนะครับผมสำหรับ EP นี้ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบายเจอกัน EP หน้า รับรองว่าต้องดีกว่าเดิม